นี่นะครับผม อัปเดตงานให้ดูนะครับผมตัวซ่อนรางนะฮะผมเนี่ยเป็นรางน้ำนะครับผมรางน้ำจะอยู่ข้างในนะฮะผม ตัวนี้เราใช้พ่นเอานะครับผมเป็นสีดำนะ กำลังพ่นอยู่นะฮะผม นี่ฮะ อัปเดตงานให้ดูวันนี้นะครับผม คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับผมส่วนตัวบ้านนะครับผมก็มีการทำฝ้าข้างๆแล้วก็มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ตัว หลังคาเอาตัวโครงโชว์นะครับตัวนี้ก็ใช้สีดำด้านนะครับผมในการพ่นนะ เนี่ยครับผม นี่ฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็ไป ยื่นหมดหลังคาจะอยู่รอบหมดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะผม
หมดเองเอ้ยไงเนี่ย
นี่ฮะ ส่วนก่อก็ส่วนห้องน้ำเราใช้อิฐแดงในการก่อนะส่วนตัวบ้านตัวห้องธรรมดาก็ใช้มอนเบา นะ เชอร่านะครับผมจบที่เชอร่านะครับผมแล้วก็พ่นโดยสีดำนะ เชิงชายนะครับสีขาวแล้วก็ส่วนฝ้านะครับผมเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่มีรูนะครับผมฝ้านะก็จะเป็นสีขาว ครับผม ตัวบนเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ได้โชว์โครงนะครับผมตัวนี้จะมีฝ้าละก็เป็นน่าจะเป็นฝ้าระแนงนะครับผมก็เป็นแผ่น PU โฟมนะฮะแต่ไม่ได้โชว์โครงนะตรงนี้นะครับผม ก็จะมีการ ยิงฝ้าจบที่ฝ้านะครับผมนะฮะ ส่วนฝั่งโน้นนะครับผม นะ ซ่อนรางนะครับผมเราจบที่เชิงชายนะครับผมก็ ตัวเหล็กตัวนี้นะครับเหล็กซ่อนรางก็ใช้สีดำพ่นนะครับผมสีดำด้านหมดเลยนะ รอบบ้านก็เป็นสีดำด้านหมดนะฮะ นะฮะ ตัวพักข้างบนนะฮะผม หลังนี้จะใหญ่นะครับผมแต่ก็ไม่สูงนะฮะแต่จะใหญ่มากนะฮะหลังนี้ นะฮะผมบริเวณข้างๆนะฮะ งานก่อตัวก่อก็จะจบนะครับผมเหลือแค่ห้องน้ำเองนะกำลังเดิน ท่อไฟอยู่ภายในนะครับผมยังไม่มีการฉาบจับเสียมนะครับผม แล้วก็มีการไล่ก่อห้องน้ำต่อ นี่ฮะ ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้จะเป็นโซนฝั่งนี้ ฮะ โซนรางหมดเลยนะครับผม นี่ นะครับผม เนี่ยจบที่สีดำหมดเลย ฮะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น แผ่นใสนะครับผมตัวนี้จะโชว์โครงนะฮะ โชว์โครงเลยตรงนี้นะครับผมจบที่แผ่นใสนะครับตรงนี้ไม่มีการทำฝ้านะครับผม เป็น2สเต็ปตรงนี้นะฮะ นี่ฮะอิฐแดงนะครับผมโซนห้องน้ำนะครับผมตัวนี้เป็นห้องน้ำใหญ่นะ แล้วก็หลังคาก็ PU4 หมดเลยนะ เนี่ย สนใจ สร้างบ้านก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วงการภายในนะครับผมฝังท่อไฟทั้งหมดนะครับผมวางบล็อกต่างๆนะกำลัง เริ่มฝังนะฮะ นี่ฮะผม บล็อกไฟท่อไฟต่างๆนะ กำลังมีการผ่านะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะผมบริเวณภายในนะครับผม นี่ฮะหลังคาตัวบ้านก็PU4หมดเลยนะฮะผม นะ ตอนนี้บริเวณภายในนะผม กำลังเดินท่ออยู่นะ อันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นห้องนอนฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยทางเข้ามาจากตรงนี้นะครับผม นี่ก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ห้องน้ำในตัวนะครับผมตรงนี้นะครับผม ห้องน้ำจะอยู่ตรงกลางนะใช้อิฐแดงในการก่อ นะฮะผม นี่นะครับผม ก็มีการเดินไล่เดินท่ออยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็จบเดินท่อเสร็จก็จะมีการฉาบต่อจับเสียมกับงานฉาบ ฮะผม นี่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับผม เนี่ยทางเข้าตรงนี้นะครับผมเข้าไปในตัวบ้านนะฮะ ตรงนี้ นี่นะครับผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม นะฮะมีการยื่นออกจากตัวบ้านรอบบ้านเลยนะครับผมหลังคายื่นต่างๆนะฮะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ฮะผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงตัวนี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะผม เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมในงานต่างๆนะครับผม วันนี้ก็ทิ้งท้ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ